อัปเดตอาการคนท้องในสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่า หลังจากไปหาคุณหมอมา เอ่อ แล้วก็ดูจากที่สำรวจตัวเองแล้วนะคะว่า ร่างกายแข็งแรงดี ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรนะคะ ร่างกายพร้อมใจก็พร้อมนะคะ ก็เลยเก็บกระเป๋าลุย road trip นะคะ เอ่อ road trip เนี่ยออยจัดกันสองคนสามีภรรยานะ มันเป็นช่วงวันหยุดซัมเมอร์ไง road trip ที่ออยบอกเนี่ยคือออยจะออยออยกับคุณสามีจะเที่ยวไม่เหมือนชาวบ้านเขา ก็คือ จะขับรถกันไปเรื่อยๆ เปลี่ยนจุดหมายไปเรื่อยๆ ไม่มีแผนตายตัวนะคะ คือตั้งคอนเซปต์ไว้คร่าวๆว่าอ่ะเดี๋ยวจะไป ใต้นะ สักสิบวัน ไปไหนไปเล่นน้ำทะเลสวยๆ พักผ่อนเงียบๆ คนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย โรงแรมนี่ไม่มีการจองค่ะ ค่ำไหนนอนนั่น มีอะไรกินก็กินอันนั้นนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจะเจออะไร พรุ่งนี้จะนอนที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ จะคือแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ขับรถไปเรื่อยๆ เที่ยวแบบนี้ก็สนุกดีค่ะ ออยเที่ยวแบบนี้กับคุณสามีสองคนนะคะ เมื่อปีก่อน <laughs> จำได้เลยว่าไปใต้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้แหละ แต่ปีก่อนยังไม่ท้องไง ไปใต้ชอบมากสนุกนะคะ ไปดำน้ำที่ชุมพร เออ นั่งสปีดโบ๊ทนะคะ ไป ซิมิลันนะคะ ดำน้ำ แล้วก็ปีนเขา ไปชมวิวขึ้นไปนะคะ ที่เกาะนางยวนนะคะ แล้วก็มี dance party กันที่เกาะเต่า มันมากสนุกมากนะคะ คือแบบดื่มเมาแล้วก็กลับไปวิดวิวกันทุกคืนอะ อันนั้นปีที่แล้วนะ แต่สำหรับปีนี้นะคะ มีดุกดิกอยู่ในท้องแล้วนะ หลายๆหลายๆอย่างทำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ทุกอย่างที่พูดมาทำไม่ได้เลยดีกว่านะคะ ปีนี้ก็เลย เอาแบบเบาๆนะคะ เบาๆไปเที่ยว เอ่อเขื่อนรัชประภาที่จังหวัดสุราษฎร์ แวะพังงา ลงไปจังหวัดกระบี่นะคะ ไปเกาะลันตากัน แล้วก็เอ่อส่วนมากเนี่ย กลายเป็นว่าเหมือนกับสามีนางดื่มคนเดียวอะ่ะ ส่วนออยก็กลับไปนอนนับลูกดิ้นที่ห้อง ตื่นเช้ามานางก็แฮงส่วนออยก็ออกไปเดินถ่ายรูปที่หาดคนเดียวเนี่ย รูปเนี้ยถ่ายเองนะเนี่ย ตั้งกล้องเอาไว้แบบ ไปหาไม้มาเสียบใช่ไหมแล้วก็ตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ถ่ายเองคนเดียวนะคะ สามีนางแฮงอยู่ที่ห้องไม่ยอมออกมานะ ก็ เอ่อ เข้าใจอะค่ะว่าเรา เราก็เหมือนกับปีที่แล้วไม่ได้เนาะ ก็พยายามเที่ยวคนเดียวมีความสุขกับ ตัวเองนะคะ เออ นะ ก็ได้อีกฟิลนึงสนุกดีนะ ก็ไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ ไปใต้ครั้งนี้ก็นั่งรถนานๆได้นะคะ สิบกว่าชั่วโมงก็นั่งได้อะ น้ำทะเลเล่นน้ำทะเลก็เล่นกลางแดดได้นะคะ มีรูปอัปเดตไปแล้วเนาะ อืม อาหารทะเลก็ทานได้ ทุกอย่างที่ขวางหน้าทานได้เลยดีกว่านะคะ ตลอดทริปเนี่ย ก็ไม่มีการปวดท้อง ไม่มีเลือดออกน้ำออกไม่มีอะไรเลยนะคะ เอ่อ ไม่อ้วกด้วย ไม่วิงเวียน ด้วยนะคะ แต่มีมีงองแงนิดนึง งองแงก็ตอนสามีไม่กลับห้องนี่แหละนะคะ แล้วไหนบอกว่าเข้าใจ ตอนแรกก็มีน้อยๆไงว่าโอ้โหอะไรอะมาเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะ คุณชินหนิงนะคะ ถามว่าคลอดเดือนไหน ออยคลอดปลายเดือนมิถุนาค่ะ อาจจะ เลทไปต้นเดือนกรกฎาเพราะว่ากำหนดคลอดมีสองแบบ นับครรภ์แบบวันใส่ตัวอ่อน นับอายุแบบวันใส่ตัวอ่อน กับนับอายุแบบ อืม วันที่ประจำเดือนมาครั้งสุดท้าย กำหนดคลอดมีวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาแล้วก็ ห้า กรกฎาคม สองอันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณกิติยาถามว่าจากที่เคยถามคุณออยเรื่อง ไอ ยู ไอ นะคะ ตอนนี้ไปฉีดมาแล้วที่จุฬาราคาไม่แพงค่ะ ตอนนี้รอรุ้นอยู่ โอเค ขอให้คุณกิติยาได้ข่าวดีเร็วๆนะคะ